ทำนี่ ดู ดู ดูทำเข้า ดูทำอะไรเมื่อกี้ หืม ดูดปากทำไมคะ ดู เด็กดื้อนะเนี่ย เด็กดื้อนะเนี่ย เด็กดื้อ เอาแย่งโทรศัพท์แม่ ไม่ให้แม่ถ่าย ไม่ให้แม่ถ่ายเหรอ ไม่ให้แม่ถ่าย ดูดิ เป็นหวัดนะนั่นน่ะ เอ้า ปิดกล้องด้วย ปิดกล้องด้วย โอ้โห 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 ไม่ให้ถ่าย อะจี้ จี้